สุดใจ
อะไร
ไปฟังก่อนเลยเร็ว
อะไรว่าอะไร
เมื่อกี้ไปเร็วอะไร
มองตาเห็นก็คงจะเข้าใจ
เออ
อ่อนปานใดก็อย่าไปถือสา
อะไรอีก
พากันแล่นออกไปอยู่เถียงนาไปละลา
ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมเสียงมันถึงคีย์อ่ะ
ก็คือไม่กล้าร้อง
แล้ว
แต่ก่อนจะมีพี่เนิร์ด
ใช่ อะไรตกใจพี่นัทว่าทำไมต้าวหยองร้องได้มาสั่นว่าคุณนัทว่า
ใคร
คีย์มันสูงไง อะไร
ไม่รู้แต่ เคยร้องตามไปแล้วมันร้องได้
ใช่ไหม
โอนปานใดก็
เรื่องเปลี่ยนมาเป็นดาวร้ายเสียงสะกิดใจคำธนาชัยระบทบาททำการแสดง
มันคีย์เดียวกันกับตอนท่อนหัวหอมบอกห่วงไหม
เอาแล้วทำไมนะมันไม่ถึงอ่ะ อันบุญบั้งไฟเดือนหกอ่ะ
อุ้ยอันนั้น มันบืนอ่ะ
มันปืนลดคีย์แล้วได้หรอ โอ้ไป
โอ้
โอ้ไปดู
โอ้ฮะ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 โอ้
เออ ตอนร้องมันร้องว่ายังไง
เอาใหม่เอาใหม่พวกนี้เอาใหม่พวกนี้เดี๋ยววันนี้ตื่นเต้น
ใช่ไหม
แขนสั่นขาสั่นสั่นสั่นไปหมดเลย
ครั้งแรกที่ได้ร้องซ้อมร้องใช่ไหม
ใช่
หนูก็ร้องใหม่ร้องเอาท่อนร้องว่ายังไงเขาท่อนร้องมันอ่ะ ท่อนร้องนะมันขึ้นว่าไง
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
เออ
โดนเอ้ย จุดบังไฟก้อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าก้อยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแกงเป็นน้อยตกอวยอวยให้มันกล้วยเป็นหมีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้
ใช่ไหมก็คีย์นี้นะปรับลงแล้ววันนี้ปรับคีย์ลงแล้วนะ วันนี้ปรับคีย์ลงแล้ว เพราะว่าตอนแรกถ้าคีย์แค่คีย์แผ่นนะมันสูงมาก
เนี่ยบืนมากเลยรอบแรก
นั่นแหละพี่แม่ก็เลยบอกอาจารย์วิธีปรับคีย์ใหม่แล้วเอาลงได้แล้ว นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ร้องสบายขึ้นรอบสุดท้ายเห็นไหมนั่นแหละรอบสุดท้ายก็ร้องสบายขึ้น